โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนที่เกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานร่าเริงร่วมกันทุกย่าน
สนับสนุนรายการโดย
เราไปวัดกัน
ปตท.พลังไทยเพื่อไทย
หวังไว้เป็นทุน
ธนาคารกรุงเทพ ไทยประกันชีวิต
ศรัทธากล้ามุ่งทำบุญหนุนชีพกันวันสงกรานต์ทุกบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันครอบครัวแบบนี้นะคะวันอังคารที่ 14 เมษายน 2558 ค่ะ เราสองคนนะคะก็ยังมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารทางเศรษฐกิจค่ะ ผ่านรายการ MoneyBiz นะคะทางสถานีโทรทัศน์ Money Channel ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าวันที่ 14 เป็นวันครอบครัวนะคะคนไทยก็จะให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเป็นสำคัญอยู่แล้วค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอยกให้กับผู้นำที่เป็นทางด้านของฝ่ายหญิงซะหน่อยนะคะหรือว่าคุณแม่นี่เองค่ะจะถือว่าผู้นำนะคะหรือว่าองค์กรธุรกิจณปัจจุบันได้มีการทำสำรวจปรากฏว่าผู้หญิงของไทยนะคะก้าวขึ้นสู่บทบาทการเป็นผู้นำธุรกิจได้ในเวทีของสายตาชาวโลกด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายกันว่าเขามีมุมมองที่น่าสนใจเหล่านี้อย่างไรกันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะส่วนวันหยุดยาวแบบนี้นะภาคด้านเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนค่ะก็ยังไม่หยุดทำงานนะคะเพราะว่าในช่วงเปิดสงกรานต์มาค่ะทางกลตนะคะก็จะมีการจับมือร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็หอการค้านะจัดทำไปโรดโชว์ตามต่างจังหวัดค่ะเพื่อให้ที่นักลงทุนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเข้าใจแล้วก็เข้าถึงการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะมาติดตามกันก่อนเลยนะคะเพราะว่ามีการสำรวจจากทางด้านของ Mastercard นะคะ
ค่ะ
ระบุบอกว่าเวลาไปทำสำรวจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเขาก็ไปตรวจสอบดูแล้วค่ะในบรรดา10ประเทศด้วยกันนะคะว่ามีมุมมองต่อบทบาทของผู้หญิงณปัจจุบันภายใต้การนำธุรกิจอย่างไรกันบ้างปรากฏว่าผลสำรวจนั้นปรากฏออกมานะคะว่าหญิงไทยค่ะมีศักยภาพในการเป็นผู้นำทางธุรกิจสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะแล้วก็มีความสามารถในด้านการเป็นผู้นำด้วยโดยหญิงไทยนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารในองค์กรสูงเป็นอันดับ 3 ของภูมิภาคจากการรายงานในครั้งนี้นะคะ Mastercard นั้นเขาก็ไปทำสำรวจค่ะครึ่งปีหลังของปี 2557 นะคะพบว่าผู้หญิงไทยสามารถที่จะสร้างให้เห็นถึงศักยภาพการเป็นผู้นำธุรกิจได้ถึงแม้ว่าอาจจะมองว่าเป็นเพศที่อ่อนแอกว่าหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็ตามนะคะโดยณปัจจุบันนี้นะคะดัชนีความก้าวหน้าในศักยภาพของเพศหญิงในประเทศไทยประจำปี 2558 นั้นขยับปรับตัวเพิ่มขึ้น 20.4 จุดค่ะมาที่ระดับ 62.7 ถือว่ามีจำนวนมากกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะคะมีการจำกัดโอกาสเป็นผู้นำทางธุรกิจถึงแม้ว่าพวกเธอเนี่ยจะมีโอกาสเหมาะสมในเรื่องของการศึกษาก็ตามอาจจะยังถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดอื่นๆอยู่ผลสำรวจล่าสุดนะคะในการสำเร็จชั้นระดับอุดมศึกษาและภาวะผู้นำในธุรกิจในประเทศไทยที่มีความเกี่ยวพันกับความเป็นผู้นำนะคะพบว่าผู้หญิงที่มีการศึกษาระดับอุดมศึกษานั้นมีดัชนีอยู่ที่ 123.6 และมีโอกาสเป็นผู้นำธุรกิจ 62.7 ค่ะ จากการสำรวจทั้งหมด 16 ประเทศในภูมิภาคเอเชีย ในประเทศ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ โดยผู้หญิงใน 10 ประเทศได้รับการศึกษาระดับอุดมศึกษามากกว่าผู้ชาย อย่างที่ฟิลิปปินส์เองนะคะ มีอัตราการศึกษาอยู่ในระดับสูงค่ะ 130.8 และมีลักษณะของดัชนีความเป็นผู้นำนะคะ 92.5 นิวซีแลนด์ค่ะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ 146.3 ผู้นำธุรกิจนะคะอยู่ที่ 70.2 ค่ะ ส่วนประเทศไทยติด 1 ใน 5 ประเทศ ที่รวมไปถึงนิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และก็ศรีลังกานะคะ ที่มีคะแนนความสามารถของผู้หญิงอยู่ที่ระดับ 100 คะแนน นั่นหมายความว่าผู้หญิงนั้นมีการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษา หรือว่าอุดมศึกษาเท่าเทียมกับผู้ชายค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปตรวจสอบนะคะ อัตราการลดลงสูงสุด จะเห็นได้ว่าความถดถอยในหนทางสู่ความเท่าเทียมทางเพศนั้น ยังมีความต้องการเป็นระดับสูงในประเทศไทยอยู่บ้างพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการยกย่องให้ผู้หญิงนั้นมีความเท่าเทียม และก็มีโอกาสในการที่จะมาเป็นผู้นำธุรกิจได้มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไปมองนะคะ ศักยภาพสูงสุดนั้นเขายกให้ประเทศไทยนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นนิวซีแลนด์ที่มีตัวเลขอยู่ที่ 50.6 ฟิลิปปินส์ต่อมาที่ 50.1 ค่ะ 2 ประเทศนี้มีสัดส่วนผู้หญิงมากกว่า 50 คนต่อผู้ชาย500ต่อผู้ชาย 100 คนนะคะ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็คือ 50 ต่อ 500 แล้วก็ 50 ต่อ 500 นี้นะคะ เป็นสัดส่วนของผู้นำธุรกิจที่อยู่ในบทบาทของเจ้าของธุรกิจ ผู้บริหารองค์กรระดับสูง แล้วก็ผู้นำในคณะรัฐบาลด้วยค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยสามารถทำอะไรเองก็ได้นะไปซื้อของขับรถเองหรือว่าทำธุรกิจเองตอนนี้นะก็ถือว่าผู้หญิงเนี่ยก็ใกล้ที่จะเป็นเพศที่มีความแข็งแรงหรือว่าความทัดเทียมเท่ากับผู้ชายแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องเป็นช้างเท้าหลังแต่ว่าตอนนี้นะสิทธิเท่าเทียมกันการเดินหน้าการทำงานต่างๆก็ไม่ต้องรอใครแล้วนะเราสามารถทำเองได้ค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยมีการประกาศ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
16 จังหวัดที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะทำให้ตอนนี้บริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษรวมไปถึงการค้าชายแดนเนี่ยทำให้ที่ดินของเขาเนี่ยมีราคาเพิ่มมากขึ้น 2-3 เท่าเลยทีเดียวค่ะซึ่งคุณธนวรรณนะคะพสุคันธภักดิ์ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเนรมิตจำกัดค่ะซึ่งก็เป็นผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มีการออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยมองเห็นโอกาสการลงทุนที่แม่สอดและจะยึดเป็นทำเลหลักในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์สำนักงานแล้วก็คลังสินค้าค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่การค้าชายแดนไทยแล้วก็พม่าที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยปี 2557 มีมูลค่าการค้าขายเนี่ยประมาณ 56,000 ล้านบาท โดยเฉพาะที่สะพานมิตรภาพไทยกับพม่านะคะ ซึ่งหากนับการค้าขายทั้งหมดก็ประเมินว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 80,000 ล้านบาทในปีนี้ค่ะ ซึ่งคุณธนวัฒน์นะคะก็บอกว่าแม่สอดจะขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อีกมากค่ะ จากที่นโยบายของรัฐบาลที่วางแม่สอดเป็นต้นแบบการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ รวมทั้งนโยบาย East West Corridor นะคะที่จะเชื่อมเวียดนาม ผ่านลาวไทยพม่าไปยังยุโรปค่ะ และเชื่อว่าอีก 5 ปีนะคะมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก 3 เท่าตัวเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตมากขึ้น จากการลงทุนของกลุ่มทุนจากกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยักษ์ใหญ่นะสหพัฒน์เซ็นทรัล CP หรือว่า MBK อมตะด้วยนะรวมถึงการลงทุนของผู้ประกอบการท้องถิ่น นักลงทุนจากพม่าค่ะทำให้ราคาที่ดินแม่สอดเนี่ยปรับสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งตอนนี้นะราคานอกเมืองขณะตอนที่อยู่ปี 2554 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านบาทต่อไร่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะก็ขยับเป็น 20-30 ล้านบาทต่อไร่แล้วค่ะ
ทีนี้เราเห็นแล้วนะคะว่าจะมีหลายจังหวัดที่เป็นจังหวัดมาแรงนะคะในการที่จะลงทุนหรือว่ามองในเรื่องของราคาที่ดินที่ขยับปรับตัวสูงขึ้นลองมาตรวจสอบดูจากบทวิเคราะห์นะคะหรือว่ามุมมองของนักเศรษฐศาสตร์จากทางด้านของธนาคารเกียรตินาคินนะคะผู้บริหารของเขานั้นก็มีการมองเหมือนกันบอกว่า
ค่ะ
16 จังหวัดดาวรุ่งในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นั้นในปีนี้เนี่ยมีหลากหลายเลยนะคะแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลถัดลงมาก็เป็นจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆและก็ถัดมาอีกก็จะเป็นจังหวัดหน้าด่านชายแดนนะคะโดยมุมมองของธนาคารเกียรตินาคินระบุค่ะบอกว่าในปี 2558 นี้นะคะมีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยว่าน่าจะขยายตัวได้ดีขึ้นเศรษฐกิจโลกน่าจะเติบโตได้อยู่ในระดับ 3.2% ในปีนี้และเร่งตัวเพิ่มขึ้น 2.7% ในปีก่อนค่ะเป็นผลจากเศรษฐกิจสหรัฐที่เริ่มขยับขยายปรับตัวดีขึ้นนะคะในขณะที่เศรษฐกิจไทยนะคะปีนี้ก็อาจจะเร่งตัวขึ้นจากปีก่อน 0.7 มาอยู่ที่ระดับ 3.7% การเมืองเริ่มชัดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามค่าเงินที่เป็นผลจากธนาคารกลางต่างๆหลายๆประเทศเริ่มมีการใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายและก็ใช้การลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้สกุลเงินของตนเองนั้นอ่อนค่าถัดมาก็คือเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยที่อาจจะยังคงเปราะบางค่ะการบริโภคหรือว่าการลงทุนของภาคเอกชนการเบิกจ่ายภาครัฐการส่งออกยังชะลอตัวนะคะโดยที่ถ้าเราไปตรวจสอบดูนะคะการขยายตัวของเงินฝากที่เร่งตัวสูงกว่าสินเชื่อก็เห็นได้ชัดแล้วว่านักลงทุนหรือว่าประชาชนนั้นต้องการความมั่นใจในการฝากเงินมากกว่าการขอกู้นะคะนอกเหนือจากนี้เราประเมินเห็นนะคะปัจจัยต่างๆที่มองแล้วเนี่ยยังคงเป็นทิศทางที่ยังกดดันทำให้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยนั้นยังอยู่ในระดับต่ำไปจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะดังนั้นการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนนั้นก็อาจจะยังผันผวนอยู่นะคะเป็นมุมมองที่น่าจับตาเพราะว่าในทิศทางหนึ่งที่เฟดนั้นกำลังจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะส่งผลต่อความผันผวนในระดับของตลาดเงินตลาดทุนให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการออกมาประเมินด้วยนะคะจากทางด้านของธนาคารเกียรตินาคินค่ะบอกว่าเศรษฐกิจในปี
ค่ะ
2558 เนี่ยยังมีความท้าทายหลายประการนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยการบริโภคและการลงทุนของบ้านเรานะคะก็ยังไม่ควรหยุดนิ่งค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามนะคะว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันการลงทุนอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะคะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ของทางธนาคารเกียรตินาคินค่ะ ก็มีการออกมาบอกนะคะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในตลาดการเงินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำและผันผวนค่ะ ขณะที่การลงทุนอสังหาริมทรัพย์เช่นที่ดิน ก็มีการให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าค่ะ โดย 2 ปีที่ผ่านมานะราคาที่ดินเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง 9% ต่อปีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าการลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะคะ เขาจึงมองว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจ เพราะว่ามีปัจจัยพื้นฐานสำคัญค่ะ ข้อแรกก็คือความต้องการอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากขึ้นตามเขตภูมิภาคหัวเมืองใหญ่ๆนะคะ ถัดมาก็คือแรงผลักดันจากโครงการลงทุนภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการที่มีแนวโน้มดำเนินการได้ก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถไฟฟ้าในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ นอกจากนี้นะคะตอนนี้ปริมาณที่ดินที่มีจำกัด ก็ทำให้ราคาที่ดินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในระยะยาว และข้อสุดท้ายค่ะก็คือการปรับเพิ่มราคาประเมินที่ดินในรอบปี 2559 ถึง 2562 ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีก 10-15% ค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์นะคะเขาก็บอกว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ถ้าเป็นตามต่างจังหวัดเนี่ยมีถึง 16 จังหวัดด้วยกันนะที่น่าสนใจก็สามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลมี 5 จังหวัดค่ะ ก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม แล้วก็สมุทรปราการค่ะ ซึ่งก็ได้รับประโยชน์จากการเติบโตของเขตเมือง แล้วก็การก่อสร้างรถไฟในหลายเส้นทางค่ะ นอกจากนี้นะคะกลุ่มที่ 2 ก็คือจังหวัดหัวเมืองใหญ่ มี 5 จังหวัดค่ะ ก็คือเชียงใหม่ ภูเก็ต พิษณุโลก ขอนแก่น และชลบุรี ได้รับประโยชน์นะคะการเติบโตของเขตเมืองค่ะ การเป็นจังหวัดสำคัญในการเชื่อมเส้นทางคมนาคม และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มจังหวัดหน้าด่านชายแดน ตรงนี้มีถึง 6 จังหวัดด้วยกันค่ะ ก็คือสงขลา เชียงราย ตาก มุกดาหาร หนองคาย และกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ได้รับประโยชน์จากการที่มีกิจกรรมการค้าและการลงทุนตามแนวชายแดนเพิ่มมากขึ้น บางจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวด้วย ส่งผลให้ทั้งหมดตรงนี้นะได้รับความน่าสนใจสำหรับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าระดับของความน่าสนใจเนี่ยนะคะระดับ 9% ใน 2 ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอัตราที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่บอกว่าเวลาที่เรามองเห็นทิศทางแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีการดูในเรื่องของพื้นฐานด้านปัจจัยต้นทุนเข้ามาประกอบด้วยที่ดินนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการมองว่าเป็นองค์ประกอบด้านต้นทุนนะคะดอกเบี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของแรงงานนั่นเองค่ะแรงงานณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะก็มีปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการขาดแคลนแล้วก็บางส่วนอาจจะขาดแคลนแรงงานที่ไม่ใช่มีทักษะฝีมือสักเท่าไหร่
อืม อืม
บางส่วนต้องการแรงงานมีฝีมือตรงนี้ขาดหมดนะคะ ดังนั้นทางด้านของ SCB EIC ค่ะก็เลยเข้ามาประเมินนะคะบอกว่าทิศทางความรุนแรงนั้นจะมีมากน้อยแค่ไหนปัญหาเหล่านี้นะคะ โดยระบุบอกว่าอัตราการว่างงานของไทยในระดับประเทศนั้นเฉลี่ยอยู่ในระดับ 1% ในทศวรรษที่ผ่านมาก็คือ 10 ปีย้อนหลัง ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำค่ะ แต่ว่าแรงงานต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นนะคะกว่า 3 ล้านคน ครึ่งหนึ่งเป็นแรงงานผิดกฎหมาย ก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการแรงงานของไทยนั้นมีเพิ่มสูงขึ้น การขาดแคลนแรงงานมีปัญหามากยิ่งขึ้น โดยที่ไปตรวจสอบภาคธุรกิจนะคะพบว่า 50% ของผู้ประกอบการไม่สามารถหาแรงงานที่ตรงความต้องการได้ภายในระยะเวลา 3 เดือนค่ะ กลุ่มเหล่านี้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานสายอาชีพ ทุกๆ 100 ตำแหน่งงาน เปิดรับเนี่ยมักจะได้เพียงแค่ 77 คนเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอัตราที่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นก็เลยต้องมีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะแก้ไขปัญหาก็ต้องนำไปสู่สาเหตุกันก่อนนะคะว่าสาเหตุนั้นมีอะไรกันบ้าง 3 เหตุหลักๆค่ะ นั่นก็คือการขาดแคลนแรงงานในไทย 2 นะคะก็คือการขาดแคลนนั้นนะคะมีผลต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวม และก็ต่อภาคธุรกิจสำคัญอย่างเจาะลึก และ 3 ค่ะ ควรจะมีการรับมือภาวะการขาดแคลนแรงงานที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรกันบ้าง เราต้องไปตรวจสอบกันเลยนะคะ ระดับแรกค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรไปสู่สังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นณ ปัจจุบันต้องยอมรับนะคะว่าคนไทยมีลูกน้อยลงทำให้โอกาสของคนแรงงานเนี่ยที่อยู่ในช่วงเราๆเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะมารองรับการเติบโตของเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแลทั้งสองขาก็คือสองขาหนึ่งก็คือขาหนึ่งเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่อีกขาหนึ่งก็คือลูกหลานของตนเองนะคะในอายุ 15-64 ปีเนี่ยจะเข้าสู่จุดสูงสุดนะคะในปี 2018 ก็นับจากนี้อีกสักประมาณ 4 ปี หลังจากนั้นแรงงานของไทยก็จะปรับตัวลดลงค่ะ แล้วก็มีโอกาสทำให้ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกับที่เป็นปัญหาในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของประเทศนั้นลดน้อยลง การลงทุนในภาคอุตสาหกรรมนั้นนะคะ ตอนนี้ มีนโยบายที่ไปสนับสนุนภาคการเกษตรที่เกินควร แรงงานต่างชาติก็เลยไม่มีแรงจูงใจค่ะ ในการที่จะเข้ามาลงทุนในด้านเครื่องจักรนะคะ เพื่อที่จะทดแทนแรงงานมากยิ่งขึ้น โดยณปัจจุบันนะคะมีการบิดเบือนราคาผลผลิตทางการเกษตร ก็ส่งผลทำให้รูปแบบของแรงงานเนี่ยไหลกลับไปสู่รูปแบบของการทำอุตสาหกรรมการเกษตรแบบดั้งเดิมนะคะ นั่นก็คือเวลาที่ราคาสินค้าเกษตรมันดูดีมีราคาก็อยากจะกลับไปทำไร่ทำนาทำมันสำปะหลังแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปตรวจสอบนะคะว่าการขาดแคลนทักษะนั้นไปสอดคล้องกับความต้องการอย่างไรกันบ้าง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ยเด็กๆมักจะนิยมที่จะเรียนปริญญาตรี
อืม
เรียนต่อชั้นระดับอุดมศึกษามากยิ่งขึ้น นอกจากอาชีวศึกษานะคะ
ค่ะ
โดยที่ก็ทำให้โอกาสในการที่จะพัฒนาแรงงานมีฝีมือเนี่ยลดน้อยลง และก็แรงงานทางด้านของวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งก็
อืม
ลดน้อยลงด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าแรงงานเหล่านี้มันบูมไปช่วงหนึ่ง แต่พองานมันลดมันซบลงไปกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ขาดแคลนนะคะตำแหน่งงานขาดแคลน คนก็เลยไม่ค่อยสนใจที่จะทำเรียนศึกษาในด้านนี้มากยิ่งขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะ พอมาณปัจจุบันก็เลยเริ่มขาดแคลนนะคะ ดังนั้นมันต้องหาวิธีในการที่จะส่งเสริมศักยภาพด้านการแข่งขันของไทย ผ่านการพัฒนาแรงงานต่างๆ เหล่านี้ด้วย
ค่ะ ซึ่งทาง SCB EIC นะคะก็มีการออกมาบอกค่ะบอกว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานบางส่วนเนี่ยเกิดจากสาเหตุที่ยากแก่การควบคุมในระยะสั้นนะไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับเปลี่ยนโครงสร้างประชากรค่ะ ดังนั้นนะภาคธุรกิจควรมีการวางกลยุทธ์รับมือแต่เนิ่นๆก่อนที่ปัญหาจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งคำแนะนำของ SCB EIC ก็มี 3 ข้อด้วยกันนะคะสำหรับภาคธุรกิจค่ะ ข้อแรกก็คือต้องปรับปรุงวิธีการสรรหาบุคลากรค่ะเน้นการปรับปรุงเครือข่ายและกระบวนการสรรหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้กลยุทธ์ในการเข้าหาแรงงานมากขึ้นกว่าเดิมที่รอคนเข้ามาสมัครค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเพิ่มผลิตภาพแรงงาน เพิ่มการลงทุนในเครื่องจักรและเทคโนโลยี ออกแบบกระบวนการในการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเพิ่มอัตราการรักษาไว้ซึ่งบุคลากร โดยรักษาระดับความพึงพอใจและความผูกพันของพนักงานให้คงอยู่ในระดับสูง ผู้ประกอบการควรดำเนินกลยุทธ์ทั้ง 3 นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยจะต้องกำกับดูแลเพื่อให้แน่ใจว่ามีพนักงานเพียงพอต่อความต้องการ พนักงานทุกคนมีเครื่องมือและมีทักษะที่เหมาะสม ทำงานอย่างทุ่มเทและมีความสุขค่ะ ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ ผู้ประกอบการก็จะมีกำลังแรงงานที่ยั่งยืน แล้วก็สามารถก้าวผ่านปัญหาการขาดแคลนแรงงานในครั้งนี้ไปได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่มาตรวจสอบกันเพื่อที่จะไปดูซิว่าต้นทุนด้านการมองเศรษฐกิจของประเทศนั้นนะคะผ่านแรงงานอัตราดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งนะคะที่ดินต่างๆนั้นมีทิศทางเป็นอย่างไรเพื่อที่จะรองรับการเปิด AEC ในปีนี้ด้วย ซึ่งในมุมมองนี้ค่ะมีความน่าสนใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ
โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนดีเกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขส
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานเราร่วมกันทุกย่านสงกรานต์ที่เวียนมา
า เราไป